สวัสดีครับ อุ้ยจริงเนี่ย
พากไหมล่ะ
<laughs> เอาภาพไม่อย่างสวัสดีครับวันนี้เรามากินบุฟเฟ่ที่อาป๋านะครับอาป๋าบุฟเฟ่อยู่ที่ชลบุรีนะครับ อันนี้คือ หอยดอง เอ้ยปูดองเออ
ปูดอง
ปูดอง ปูทะเล ปูทะเล ปูทะเลดอง แล้วก็กุ้งแช่น้ำปลาใช่ไหมไอ้กุ้งกุ้งดอง
กุ้งดอง
เออ มีแล้วก็เขามีเป็ดด้วยครับเนี่ย เป็ด เป็ดย่างอะเขาเรียกเป็ดอะไร เป็ดพะโล้เออ เป็ดอะไรวะ
เออเป็ดพะโล้
เออ อันนี้ก็เป็นของปลากระพงทอดนะครับ ทอดใหม่ ๆ ให้กินเลยครับ แล้วก็จะเป็นส่วนอาหาร เอออาหาร
อาหาร
อาหารแห้ง อาหารทอด อาหาร เออ เมียก็จอบแต่จะด่าอย่างเดียวนะครับ เมียก็ไม่พูดเนี่ย พูดหน่อย พูดหน่อย พูดหน่อยครับ พูดหน่อยเอาก็เว่าไปอยู่อันนี้คือหอย
ก็ว่าไปติลา
หอย หอยแล้วเนี่ย หอยอะไร
หอยนางรม
ไอหอยเมื่อกี้ หอยชีสอะไร
หอยอย่างวะ
หอยอะไร
อันนี้หอยนางรม
เอออันนี้เลยรู้จะอยู่ในหอยนางรมเนี่ยหอยนางรม
หอยนางรมสดมาก หอยนางรมคือเยอะมากสดมาก อันนี้เป็นหมูสะเต๊ะย่างนะคะเขาจะย่างให้
อื้อหือกินได้เรื่อยๆหยิบได้เรื่อยๆนะครับ อืมเขาไม่ให้เอาไปย่างเองนะครับแต่แต่เขาจะเสิร์ฟให้เราใส่จานให้เรานะครับ
อันนี้เป็นพวกขนมหวานนะคะขนมหวาน เอแคร์คือ
นี่ไงไอ้กลมๆเนี่ยไอ้กลมๆเนี่ยแซ่บดี
มีคนบางคนติดใจเออเขาเรียกว่าเอแคร์
เอแคร์นะครับเอแคร์เราอื้อหือ
เอออันนี้คือเค้กนะคะหอยอู้หอยสด
แซ่บจริงๆโอ้โหนะหอยนางรมอ่ะ เขาเอาไปเป็นกะละมังเอเป็นตะกร้าเลย
ๆ อันนี้มีผลไม้ก็จะมีมะม่วงดองกับ
เออ อื้อหือ แตงโม
แตงโม
โอ้
เออ
คิดตั้งนานรู้เรื่อง
นี่ก็จะเป็นโซนไอ
ไอศครีมเนี่ย
ไอศครีมกันนะคะ
ไอศครีมไอศครีมนั่นไงเขาเขียนบอกอยู่อ่ะ
อ๋อโห
เออไอศครีมเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นโซนของไอ
เออ ของหวาน
อะไรเนี่ยเขาเรียกสาคูไออะไรนะไอลอดช่อง
ของหวานนะมีลอดช่องมีวุ้นมีเยอะแยะ
เออ แล้วก็มี
อันนี้ก็จะเป็นผักเป็นหมูเถอะ
โซนผักเนี่ยไข่สามแผงเนี่ยวันนั้น
ผักที่เราไม่เคยแตะเลย
ผมไปวันนั้นไข่สามแผงเนี่ย ผมกินคนเดียวหมดเลยนะไข่สามแผงอ่ะ
โอ้ยขี้คุยเลยอันนี้หมูเด้งนะคะสามชั้นคือเยอะมาก
อืมยี่ขี้ยี่ขี้เข่ง อืม
อันนี้เป็นโซนน้ำจิ้มคือแบบเด็ดสุด
ไข่น้ำจิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ดอันนี้หอย
อันนี้หอยลาย
หอยอือหือ
คนทำคลิปก็แทนที่จะเริ่มต้นแบบดีๆนะคะอันนี้เหมือนไปมั่วไปหมดเลย
เอ้าก็เริ่มต้นมาไหน เจ้าของคือบอกว่าดีๆก็
โอ้อันนี้กุ้ง
บอกว่าเปิดเบิ่งจากรอบก่อนบ่เบอร์
อันนี้กุ้งอัน
เอาเลยเอาเลยอือ
อันนี้กุ้งสดๆนะคะ
กุ้งสด อันนี้ก็เป็นหอยนางรมยังไม่ได้แกะ
ปู
<laughs>
อันนี้ปลาหมึกนะคะตัวใหญ่มาก
เออเนี่ยปลาหมึกแม่งปลาหมึกเนี่ยเขาเอิ้นปลาหมึกอย่างเนี้ย
ปลาหมึกเอียงก็ไม่รู้
อือหือเนี่ยเอาย่างกินแล้วเราก็มีของเล่นเด็กด้วยนะครับเป็นคีบตุ๊กตา น้ำฟรีนะครับสามร้อยสิบเก้าบาทนะครับ รวมน้ำนะครับ
รวมน้ำรวมน้ำแข็งค่ะราคานี้คือจบ
อืมกินได้ไม่อั้นนะครับ
มีซื้อหม้อ เอ้ยซื้อเตาย่างเพิ่มในรา